สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับสาระความรู้ดีๆวันนี้นะคะพี่นิดจะเข้ามา แนะนำให้รู้จักกับเว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้ใครที่เป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วจะต้องเข้ามาใช้บริการในการดูข้อมูลนะคะ เข้ามาดูระบบ นะคะหลังบ้านในการทำงานของเรานะคะสำหรับเว็บไซต์นี้ใครที่เข้ามาครั้งแรกอะค่ะ username ที่เราใช้นะคะก็คือรหัสสมาชิกที่ท่านได้รับตอนสมัครเข้ามานะคะก็คือ AM ตามด้วย 00 และตามด้วยรหัสสมาชิกของท่านนะคะส่วน Password ก็คือหมายเลขบัตรประชาชนนะคะซึ่งระบบจะทำการบังคับให้ท่าน เปลี่ยนแปลง Password ในครั้งแรกที่เข้านะคะเพื่อ เหมือนกับเป็นระบบ Security นะคะในการที่ท่านจะได้เข้าใช้งานระบบนะคะในครั้งต่อไปได้นะคะสำหรับใครที่สมัครเข้ามาแล้วนะคะ1 ปีเนี่ย ระบบจะมีการอัปเดตข้อมูลนะคะซึ่งวิธีการที่ท่านจะเข้าไปการ ในการอัปเดตข้อมูลทำยังไงเรามาชมกันได้ในคลิปนี้ค่ะเมื่อท่านเข้าสู่เว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วนะคะให้มาที่ระบบสมาชิกนะคะใส่ username ก็คือรหัสสมาชิกนะคะแล้วก็ password นะคะก็คือที่ท่านตั้งไว้นะคะสำหรับใครที่เข้าบ่อยเนี่ยเราอาจจะทำการให้มือถือเนี่ยทำการเซฟข้อมูลเราไว้ก็ได้นะคะเพื่อ เราจะได้ไม่ต้องมีการคีย์ซ้ำนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็กด ล็อกอินเข้าไปนะคะ อันนี้อ๋อพี่นิดเนี่ยได้มีการเข้าใช้งานระบบแล้ว แล้วกี้นี้พี่นิดได้ลองเข้าแล้วก็ ออกไปนะคะอาจ จะออกไปในระยะเวลาที่ ยังไม่นานระบบเข้าใหม่นะคะเข้าใหม่ตรงนี้เนี่ย ระบบบอกว่าให้ท่านทำการอัปเดตช่องทางทางการขายเรากดตกลงนะคะข้อมูลตัวแทนตรงนี้นะคะก็มีใส่ชื่ออีเมลเบอร์โทรนะคะที่อยู่จัดส่งเอกสารนะคะอันนี้เราไม่เปลี่ยนแปลงเราข้ามไปนะคะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลตรงนี้เนี่ยให้เราติดต่อที่ฝ่ายการตลาดแล้วเราก็คลิกข้อมูลตรงนี้เพื่อส่งข้อมูลให้ฝ่ายการตลาดต่อไปนะคะส่วนช่องทางทางการขายเนี่ยเราสามารถใส่ได้ตรงนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่เปิดตลออยู่ก็สามารถใส่ได้นะคะมีหน้าร้านพบปะลูกค้าโซเชียลมีเดีย telesales หรืออื่นๆนะคะพี่นิดกดโซเชียลมีเดียนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยคือถ้าใครที่ มีหน้าร้านเนี่ยให้เราทำการ ใส่ ที่ตั้งของเรานะคะ โดยตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยให้เราใส่ latitude และ longitude นะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปเอาได้ตรงไหนนะคะ สมาชิกสามารถเข้าไปเอาได้นะคะ โดย เข้าไปที่ Google Map นะคะ แล้วก็เซฟที่อยู่นะคะที่มี Copy มันจะมีตัว Copy ตัว latitude กับ longitude อยู่นะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ได้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันสำหรับช่องทางการขายที่เป็นตลอ.แล้วก็หน้าร้านเท่านั้น ถ้าท่านไม่ได้ขายช่องทางนี้เราสามารถ ข้ามไปได้เลยนะคะ รายละเอียดอื่นๆ ตรงนี้เนี่ยคือเขาให้ใส่กรณีช่องทางการขายอื่นๆ และก็ โซเชียลมีเดียนะคะ ของพี่นิดก็ใส่ว่าเป็นช่องทางเว็บไซต์ โอเคนะคะ แล้วก็ให้เราแนบสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรนายหน้า แล้วก็ ภาพหน้าร้านตลอ.นะคะ ตรงภาพหน้าร้านตลอ.เนี่ยเขา remark เอาไว้ว่ากรณีเป็นช่องทางขายตลอ.และก็หน้าร้านขายให้ใส่ข้อมูลด้วย แต่ว่าถ้าเราไม่ใช่ช่องทางนี้ก็ข้ามตรงนี้ไปได้นะคะ เรามาเริ่มใส่ข้อมูลสำเนาบัตรประชาชนกันค่ะ ระบบจะให้ท่านแนบไฟล์บัตรประชาชนและก็บัตรนายหน้านะคะ และก็ภาพหน้าร้านนะคะสำหรับใครที่ยัง ไม่ได้มีช่องทางในการขายที่หน้าร้านหรือตลอ.เนี่ยก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนวิธีการในการแนบสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ข้อมูลขนาดไฟล์เนี่ยไม่เกิน 1 เมกนะคะ ให้เราทำการถ่ายภาพหน้าบัตรประชาชน แล้วก็หน้าบัตรนายหน้าของเราไว้นะคะ พี่นิดเมื่อกี้นี้พี่นิดได้ทำการถ่ายไว้แล้วนะคะ ในกล้องนะคะ ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะเอาภาพอะค่ะมาย่อยังไงนะคะ วิธีการง่ายมากเลย พี่นิดแนะนำให้ท่านเข้าไปที่ LINE นะคะ LINE ของเราที่เราใช้ปกติเนี่ยแหละค่ะ ไปที่ LINE เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราอะค่ะเอาภาพเนี่ยเข้ามานะคะ แนบภาพที่เราถ่ายไว้เข้ามามีภาพบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็มีภาพบัตรนายหน้าเรา เสร็จแล้วให้เราทำการดาวน์โหลดออกมานะคะ ภาพบัตรประชาชน ภาพบัตรนายหน้านะคะ ในแอป LINE เนี่ยเขาจะทำการย่อขนาดภาพเราลงให้อัตโนมัตินะคะ แล้วเราทำการเอารูปอะค่ะที่เราเซฟออกมาจากตัว LINE นะคะ เข้ามานะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลหากพบข้อสงสัยติดต่อฝ่ายการตลาดครับโอเค ระบบก็ ตกลงนะคะ เราก็เข้าสู่หน้าเว็บพร้อมใช้แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะคะสำหรับ ใครที่ต้องการอัปเดตข้อมูลในระบบและติดปัญหาในเรื่องของการแนบรูปอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ ส่งรูปเข้าไปใน LINE แล้วก็เซฟออกมานะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่แนะนำกันวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้พี่นิดก็ ขอบคุณมากนะคะในการติดตามนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเรามีสาระดีๆมาพบกันในครั้งหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ